สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ ก็ห่างหายกันไปหลายงวดนะคะแอดไม่ได้คำนวณให้นะคะก็จะมาคำนวณให้สมาชิกเหมือนเดิมนะคะเริ่มงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะใครที่ยังนะคะรอแนวทางจากแอดอยู่นะคะก็ช่วยส่งกำลังใจนะคะในการนะคะเริ่มต้นนะคะ การคำนวณนะคะในงวด ใหม่ในงวดนี้นะคะก่อนที่เราจะเข้าไปดูนะคะสูตรนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเราจะมาเริ่มต้นนะคะการคำนวณนะคะคลิปแรกของวันนี้นะคะก็คือเด่นล่างนะคะเทียบชนสองสูตรนะคะสูตรที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นสูตรเก่านะคะที่เราเคยใช้มานะคะยังไม่หลุดเลยนะคะสถิติถือว่าเดินยาวนะคะสี่สิบสามงวดนะคะ เริ่มเดินนะคะตั้งแต่งวดที่ออกแปดสามนะคะ เด่นที่แปดสามสี่นะคะออกแปดสามเข้ามาสองตัวนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่สี่เก้าศูนย์นะคะผลรางวัลออกมาที่สี่สองนะคะเข้ามานะคะที่สี่นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ สูตรกันนะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหลักพัน สิบบน หน่วยล่างสามครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่สอง ตัวเลขที่บวกกันนะคะมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกหกเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกสองนะคะเท่ากับสี่นะคะตัวแรกสี่ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์เราจะได้นะคะเด่นล่างนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะสี่เก้าศูนย์ สี่เก้าศูนย์นะคะ ได้เลขเดียวกันกับงวดที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองเนี่ยสถิตินะคะสามสิบเอ็ดงวดนะคะ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกเบิ้ลห้าห้านะคะเด่นสองสี่ห้านะคะเข้ามาที่ห้า งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่ศูนย์ สอง สามนะคะผลรางวัลออกมานะคะที่สี่ สองนะคะเข้ามาที่สอง สูตรนะคะเราจะใช้หลักแสนห้าครั้งสิบบนสิบล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สอง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่เก้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกเก้านะคะ เท่ากับห้านะคะตัวแรกห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดเราจะได้นะคะเด่นล่างนะคะในสูตรที่สองนะคะห้าเจ็ดแปด ครบแล้วนะคะทั้งสองสูตรนะคะเดี๋ยวเรามานะคะดูเวลาที่เราทำการเทียบชนนะคะแอดยกตัวอย่างมาให้นะคะทั้งหมดห้างวดนะคะตั้งแต่งวดที่ออกเก้าศูนย์นะคะ ในงวดนี้นะคะเขาชนกันที่เก้านะคะ ตัวชนเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะยึดตัวชนนะคะแต่ว่าในบางงวดนะคะตัวชนไม่มานะคะฉะนั้นต้องมีตัวกันด้วยนะคะตัวกันก็คือเราเอาจากตัวที่ไม่ชนนะคะมาจับคู่กันนะคะสี่ หก สี่ แปด ห้า หก ห้า แปดแบบนี้นะคะตัวกันเนี่ยจะมีทั้งหมดนะคะสี่คู่ชุดไปกลับนะคะผลรางวัลออกมาที่เก้าศูนย์นะคะในงวดนี้เนี่ย มาที่ ตัวชนนะคะเก้างวดต่อมานะคะไม่ชนนะคะไม่ชนเราจับคู่นะคะสี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดจะได้ทั้งหมดนะคะเก้าคู่ชุดไปกลับนะคะผลรางวัลออกมาที่เจ็ดเก้านะคะก็เข้ามาคู่ชุดเจ็ดเก้าเนี่ยนะคะ งวดต่อมานะคะชนที่เจ็ดนะคะตัวกันคือหนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หก ห้า หก แปดนะคะผลรางวัลออกมานะคะที่หนึ่ง เจ็ดนะคะก็เข้ามานะคะตัวชนนะคะ เสร็จแล้วนะคะงวดต่อมานะคะชนที่สองตัวกันคือหก ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สามนะคะผลรางวัลออกมาที่หกศูนย์นะคะในงวดนี้นะคะเข้ามานะคะที่ตัวกันนะคะหกศูนย์ เสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะชนกันที่ศูนย์นะคะตัวกันคือสี่ สอง สี่ สาม เก้า สอง เก้า สามนะคะผลรางวัลออกมาที่สี่ สองนะคะเข้ามานะคะตัวกันนะคะคู่ชุดสี่ สองนะคะเสร็จแล้วเรามาดูงวดนี้กันนะคะ งวดนี้นะคะสูตรที่หนึ่งของเรานะคะสี่ เก้า ศูนย์ สูตรที่สองของเรานะคะห้า เจ็ด แปด ในงวดนี้นะคะตัวเลขนะคะไม่ชนกันนะคะไม่ชนกันเราก็จะ มาจับคู่นะคะ ไม่ชนนะคะในงวดนี้นะคะจับคู่สี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะคะทั้งหมดนะคะเก้าคู่ชุดนะคะไปกลับนะคะถ้าเพื่อนๆซื้อนะคะต้องซื้อกลับตัวด้วยนะคะเพราะว่าเป็นคู่ไม่ปักหลักนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกนะคะมิถุนายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเพื่อนๆชอบสองตัวล่างตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะเดี๋ยวแอดจะมีนะคะเป็นเด่นนะคะแบบสามตัวนะคะจะชนให้นะคะสักสามถึงสี่ศูนย์นะคะแต่ว่าแอดจะเลือกนะคะตัวชนที่เป็นตัวเด่นให้เลยนะคะจะไม่เอาแบบอ่าไม่ชนจับคู่นะคะให้เพื่อนๆนะคะใช้ในการนะคะพิจารณาแนวทางนะคะเพื่ออ่าใช้ในการตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะคะส่วนในคลิปนี้นะคะถ้าชอบนะคะแอดก็ฝากนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะในการนะคะคำนวณนะคะเริ่มต้นในงวดประจำวันที่สิบหกนะคะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะแอดก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะคะโชคดีนะคะเจอกันอีกทีนะคะคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ